สวัสดีค่ะทุกคนครูใหม่เกษตรแร่ธาตุนะคะ วันนี้จะพามา เอ่อดูข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดของเรานะคะ นี่ค่ะ จะดูตรงที่ข้าวโพดมันไม่เสมอนะคะ ทุกคนข้าวโพดตรงนี้ จะสังเกตว่า มันต้นเล็กกว่าเพื่อนเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าอะไร มันแฉะน้ำค่ะทุกคนตอนเราทำดินนะคะ ตอนเราทำดินเนี่ยดินเราไม่เสมอค่ะ ตรงนี้จะต่ำกว่าเพื่อน มันก็เลยทำให้ข้าวโพดของเราต้นเล็กนะคะ แคระมากนะคะ ทุกคนจะมีอยู่ประมาณนิดเดียวค่ะ เพราะว่าเราทำดินแล้วดินมันไม่เสมอกันนะคะ ถ้าตรงไหนแฉะน้ำนะคะ มันจะ ทำให้ต้นเล็กแล้วก็แคระแกรนไปเลยค่ะ นี่ดีนะคะว่าเขายังโตขึ้นมาให้บ้าง เอ่อวิธีการก็คือ เดี๋ยวเราจะเอาปุ๋ย ยูเรียนะคะ มาโรยๆให้เขาขึ้นมาสูงนิดนึงอะค่ะ จะได้ทันเพื่อนเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเอายูเรียมาโรยกันนะคะ ข้าวโพดของเราได้ประมาณหน้าประมาณยี่สิบวันนะคะ ทุกคน มาดูกันค่ะ นี่นะคะยี่สิบวันเนี่ยคือเราจะหว่านปุ๋ยรอบแรกนะคะ รอบแรกเราจะหว่านใบหยกผสมกับปุ๋ยสิบหก สิบหก แปดนะคะ นี่ค่ะ จากที่เราดูคลิปของเขามากันก็คือ เอ่อจะต้องหว่าน ผสมยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ กับสิบหก แปด แปดนะคะ แต่ของเรามีสิบหก สิบหก แปดเราก็เลยจะหว่านสิบหก สิบหก แปดบวกกับใบหยกนะคะ แร่ใบหยกแล้วก็เราก็จะฉีดฮอร์โมนกิ่งทองนะคะ นี่ค่ะตรงนี้ก็คือเราพามาดูตรงที่ว่ามันเป็นแอ่งนะคะ เวลาพี่น้องจะทำนะคะ ชาวไร่ชาวสวนที่เราจะทำข้าวโพดนะคะดินเวลาที่ไถมาแล้วปั่นแล้วจะต้องให้มันเสมอกันเลยนะคะอย่าให้เป็นร่อง หรือไม่ก็ ถ้าทำถ้าเป็นพื้นที่เท หรือพื้นที่ลาดไปเลยก็จะดีนะคะแบบว่าไม่ให้น้ำขังอะค่ะ ตรงนี้น้ำขังนะคะเราก็เลยว่าเออแต่ดีว่ามันเป็นนิดเดียวอะค่ะ ไม่เยอะนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะเอายูเรียมากระทุ้งนะคะ วันนี้จะเอาสี่สิบหกศูนย์ศูนย์มาโรยนะคะ ข้าวโพดได้ยี่สิบวันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าหลังจากนี้ไปเขาจะโตขึ้นมาไหมนะคะ อ่าเดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปนะคะ